สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับวันนี้ก็มาไลฟ์สดเรื่องคนที่อยู่หลวงครับหรือรัฐบาลดูแลอยู่นะครับถ้าโอนเงินไปที่เมืองไทยโดยใช้ชื่อของตัวเอง จะมีปัญหาอะไรตามมานะครับผมมาเข้าเรื่องนี้ก่อนนะครับผม <coughs> เป็นไงบ้างครับ FC ทุกท่านครับตอนนี้ก็ คนที่อยู่หลวงน่าจะรับรู้เรื่องนี้นะครับผมเพราะว่ามันมีหลายคนที่โทรมาหาผมบอกคุณชัยสวัสดีครับผม คุณเวสไตน์ครับผมมีหลายคนที่โทรมาหาผมบอกคุณชัย ป้าหรือพี่หรืออะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้อยู่ที่หลวง เลี้ยงดูหรือทาง Sozialhilfe แล้วก็โอนเงินไปให้ญาติพี่น้องที่เมืองไทยก็โอนไปให้แล้วใช้ชื่อตัวเองนะครับผมพอเมื่อเขาใช้ชื่อตัวเองเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วทางหลวงมาจับได้นะครับว่า โอนเงินเนี่ยไปหลายปีแล้ว พอโอนไปหลายปีแล้วทางหลวงก็เลย ขอ list กลับมาว่าโอนไปเท่าไหร่นะครับผม พอโอนไปเท่าไหร่ปุ๊บเรียบร้อยแล้วเนี่ยทางนั้นเขาก็ตรวจสอบแล้วว่าคุณโอนมากกว่า 10-20 พันขึ้นไปหลายๆปีนะ เพราะฉะนั้นอะไรเกิดขึ้นนะ คุณต้องจ่ายคืนให้รัฐบาล ให้ทางหลวงหรือทาง Sozialhilfe เนี่ย ต้องจ่ายคืนเพราะอะไรเพราะคุณอยู่ในการดูแลของเขาอยู่เขาจะตรวจสอบ รายรับรายจ่ายของคุณทุกเดือนนะครับผมเขาจะตรวจสอบว่าทุกเดือนใครที่อยู่หลวงอ่ะนะครับผมหรือทาง Sozialhilfe ต้องมีธนาคารของคุณว่ามีเงินเข้าหรือออกไหมสลิปเงินให้ทางหลวงหรือทาง Sozialhilfe รับรู้จะเป็นเรื่องอะไรต่างๆเรื่องเงินเดือนเรื่องการเงินทุกอย่างเขาต้องรับรู้เพราะคุณเซ็นข้างในไปแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มาไลฟ์สดเรื่องนี้นะครับว่าคนที่อยู่หลวงนะครับผมเนาะ ไม่น่าสมควรที่จะใช้ชื่อของตัวเองโอนไปนะครับผมอันนี้เป็นข้อเตือนนะแล้วก็ ถ้าทางหลวงหรือทาง Sozialhilfe รู้ว่าคุณนะครับผมเอาเงินนี้นะครับเอาเงินนี้โอนไปที่เมืองไทย แล้วเขาจับได้เนี่ย เสียเงินทุกแฟรงค์ทุกบาททุกสตางค์ทุกรับเปอร์คืนให้ทางรัฐบาล อันนี้เคลียร์ไหมครับผม ก็มีหลายท่านเลยที่ยังไม่รู้เรื่องนี้นะบางคนก็รู้แล้วนะครับผม ผมจะไม่พูดเรื่องอย่างอื่นนะอันนี้ไปคิดเองว่าสมควรจะทำยังไงบ้างนะครับแต่ถ้าท่านโอนไปให้ญาติพี่น้องญาติพี่น้องเขาไม่มีปัญหาหรอกเขาสบายเขาได้เงินแต่คุณมีปัญหาทางรัฐบาลว่าต้องจ่ายคืนยังไง นะครับผมต้องจ่ายคืนยังไงด้วยอันนี้คือปัญหาของทางรัฐบาลแล้วว่าคุณอยู่หลวง หลวงเลี้ยงแต่คุณโอนเงินให้ทางญาติพี่น้องนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่สมควรที่จะโอนให้นะครับผมเพราะคุณจะเอาตัวเองไม่รอดเลยนะครับแต่ก็พยายามที่จะโอนให้เขาตลอด อันนี้คือปัญหาละพอเขาจับได้มาอ่ะจะทำยังไงดีแก้ปัญหากันยังไงดีก็แก้ไม่ได้ถามผมคุณชัยช่วยได้ไหม ช่วยไม่ได้ทำไม่ได้ ผมไม่สามารถจะใหญ่กว่ารัฐบาลได้กับทาง Sozialhilfe เพราะว่าเขามีเอกสารทุกอย่าง ดูแลเรียบร้อยหมดแล้วว่าคุณโอนเงินไปเมืองไทยนะครับผมอันนี้ผมไม่สามารถที่ช่วยได้นะ อ่ะคำถามต่อไปว่าคุณชัย ถ้า ป้าเนี่ยเสียชีวิตแล้วเนี่ย ใครจะได้รับเงินต่อ ผมถามก่อนนะ เงินที่เราใช้ไปทาง Sozialhilfe เขาหักเงินเดือนของเราไปอยู่แล้ว เขาไม่ได้มา เงินของเรานี่แหละที่เขาให้เราเนี่ยก็คือเงินสะสมตอนแก่ของเราเนี่ยแหละที่เราใช้ไปทุกเดือนเนี่ยสมมติว่าคุณป้าใช้ไปใช่ไหมเกิน limit แล้วเกินจะต่างทางรัฐบาลก็ยังจ่ายให้เหมือนเดิมเพราะอะไรเพื่อให้อยู่รอดนะครับเขายังจ่ายเหมือนเดิมแต่ว่าถ้าตายขึ้นมาเนี่ยมีแต่หนี้หนี้หนี้อย่างเดียวเช่น ลูกค้าของผมคนหนึ่งสามีก็เสียชีวิตน่ะเขาบอกทุกอย่างสบายไม่มีปัญหาแต่ผมมาดูเอกสารอีกครั้งปุ๊บเป็นหนี้เกือบ 400,000 กว่า มีนะครับผม คนสวิสเนี่ยนะครับเป็นหนี้เกือบ 400,000 กว่าเพราะอะไรเพราะกินเงินชราเรียบร้อยหมดแล้วอายุแกมากมากมากขึ้นมากขึ้นจนมันเกษียณ มันพอได้อยู่แต่ว่ามันเกิน limit ไปแล้ว นะครับมันเกิน limit ไปแล้วจากนั้นพอเสียปุ๊บแกก็ไม่มีบ้านไม่มีอะไรทั้งสิ้นก็พอผมไปช่วยเนี่ยก็เห็นว่าหนี้สิน 400,000 กว่าแฟรงค์นะครับที่ต้องจ่ายคืนแต่ผมก็บอกคุณป้าคุณป้าไม่ต้องเซ็นรับว่า รับสิน สมบัติจากสามีนะเซ็นออกว่าข้าพเจ้าไม่ยินยอมว่าไม่อยากรับสมบัติจากสามีก็ไม่ต้องจ่ายหนี้สินแทนเขานะครับผมโอเคไหมถ้าใครรับลูกเต้ารับก็รับไปนะครับแต่ผมแนะนำว่าคุณนะครับคนที่เป็นภรรยาถ้ารู้ว่าสามีมีหนี้สินแล้วก็ทางหลวงช่วยด้วยหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็อย่ารับสมบัติจากสามีต่อเพราะว่าถ้ารับไปแล้วคุณจะมีหนี้สินตามมานะครับอันนี้เคลียร์เนาะ สวัสดีครับทุกท่านนะครับคุณ ปูนะครับคุณ พัชนีนะครับคุณประภานะครับแล้วหลายๆท่านที่เข้ามานะครับสวัสดีครับพิญญานะครับคุณนิกกี้นะครับหลายๆท่าน วันนี้มีอะไรถามไหมถ้ามีอะไรถามคอมเมนต์มาข้างล่างนะครับสามารถที่จะถามได้นะครับมีอะไรขั้นตอนยังไงบ้างครับ สำหรับเมืองไทยคำถามว่าสำหรับที่จะกลับเมืองไทยยังกักตัว7วันใช่ไหมถ้าฉีด วัคซีนแล้ว2เข็ม โมเดอร์นาหรืออะไรต่างๆก็กักตัว7วันนะครับท่านสามารถที่จะ ดูในเว็บไซต์ของทางสถานทูตได้นะอันนี้ก็ข้อมูลนะแต่ว่าถ้ายังไม่ฉีดอะไรเลยก็ประมาณ10วันก็ไม่แน่ใจ 100% แต่ว่าเข้าไปดูที่ทางสถานทูตจะได้ 100% ความสบายใจนะครับผมโอเคไหม ก็ฝากเตือนนะครับคนที่โอนเงินไปนะครับ อยู่หลวงแล้วยังโอนเงินไปที่เมืองไทยแล้วก็ใช้ชื่อของตัวเองอ่ะผลสุดท้ายนะครับพอทางหลวงจับได้ก็เป็นหนี้ท่วมหัวแน่นอนนะครับต้องจ่ายคืนทุกแฟรงค์นะครับผมอันนี้ก็ฝากเตือนนะ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็พอรู้ข่าวอะไรมาก็จะมาไลฟ์สดให้ FC ได้รับรู้ว่าข้อมูลข่าวสาร ที่เราอยู่ต่างประเทศที่เราต้องรับรู้ว่าอะไรเป็นไงบ้างไม่ใช่ว่าเราอยู่ที่นี่อยู่เฉยๆถ้าเรามีอะไรสิ่งที่แปลกใหม่มารับรู้ได้เราเรียนรู้ไปเลยนะครับผม ตอนนี้ลูกค้าผมก็โอเค มาเรื่อยๆนะครับจากเมืองไทยเอ่ยนะครับแล้วก็ มีท่านหนึ่งนะครับก็เป็นพ่อครัวนี่แหละแล้วอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะพอกลับไปอยู่เมืองไทยเนี่ย แกบอกว่าให้หัวหน้าเดินเรื่องให้นะครับผมให้หัวหน้าเดินเรื่องให้ตอนนี้แกอยู่ที่นั่นประมาณ1ปีกว่าแล้วยังไม่ได้เงินเลยนะครับผมก็บอกคุณพี่ครับแล้วคุณพี่เนี่ย ไปอยู่เมืองไทยเนี่ยได้ ทำเอกสารออกไหมบอกทำครับครับทำครับทุกอย่างทำหมดแล้วแต่คุณพี่ได้เซ็นไหมว่าคุณพี่ออกจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็เงินสะสมตอนแก่เพราะว่าเขาถือ permit B C โทษที permit C แล้ว ได้เงินสะสมตอนแก่หรือยังยังเลยแล้วหัวหน้าล่ะ ผมให้แกทำให้อ้าวแล้วเซ็นเอกสารหรือเปล่าหรือมีใบมอบอำนาจให้หัวหน้าไหมบอกไม่มีเลย ผมก็เลยคุณพี่ครับการทำงานหรือจะเดินเรื่องกลับเมืองไทยแบบถาวรต้องอัพออกจากทางอำเภอก่อนต้องเสียภาษีก่อนกลับเมืองไทยจากนั้นปุ๊บเราต้องรู้ว่าเงินสะสมตอนแก่หรือเงิน Pensionkasse หรือ AHV ของเราอยู่ที่ไหนบ้าง มีหนี้มีสินไหมอะไรต่างๆหมดไม่ใช่ว่าฉันจะกลับบ้านวันนี้ก็กลับเลย นะครับผมฝากเตือนทุกท่านนะครับ FC ทุกท่านที่ ดูผมมาตลอดว่าอยากจะกลับเมืองไทยนะ ฉันอยากกลับเมืองไทยฉันเบื่อที่นี่แล้วโอ้โหโควิดมันเยอะเหลือเกิน งานก็ไม่มีตกงานอีกอยากกลับเมืองไทยแล้วอย่างน้อยก็ใช้ชีวิตให้คุ้มค่าที่เมืองไทยเลยไปตายที่เมืองไทยก็ว่างั้นดีกว่าแต่ก่อนที่จะไปนะครับผมก็ไลฟ์สดมาหลายรอบว่า สมควรที่จะ ตรวจสอบเงินก่อนว่าเงินของตัวเองคงเหลือเท่าไหร่จะกลับแล้วใช่ไหมเงินของตัวเองอยู่ที่ไหนบ้าง ไม่ใช่ว่าคุณจะกลับเดี๋ยวมันรันอัตโนมัติเลยเป็นไปไม่ได้ ยิ่งคุณไม่ได้เซ็นสัญญาหรือเซ็นมอบอำนาจให้ทางหัวหน้าด้วยเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเดินเรื่องให้ได้ลูกค้าจะให้ผมทำนะครับเขาต้องมอบอำนาจให้ผม ผมมีสิทธิ์ที่จะทำได้ เท่านั้นเอง เงินเข้าธนาคารของลูกค้าที่เมืองไทย นะครับ ก็ตอนนี้ลูกค้าเมืองไทยผมก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าราคาผมก็ไม่ได้สูงมากเท่าไหร่ประมาณ 1,799 แฟรงค์ up ก็ประมาณ 60,000 กว่าบาทก็จบงานคืองานเหมานะครับผมคุณไม่ต้องบินมาที่นี่คุณไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นแค่มอบอำนาจผมและเอกสารต่างๆให้ผมจากนั้นผมจัดการเองและก็เงินเข้าบัญชีที่เมืองไทย เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเดินเรื่องให้ผู้หญิงไทยอีกคนนึงเขาไปอยู่ที่นั่นประมาณปีกว่าเหมือนกันแล้วผมเดินมา 3-4 เดือนแล้วก็พรุ่งนี้ผมเดินเรื่องให้เขา เงินสะสมตั้งแก่เหมือนกันอันนี้ก็กลับเลยเหมือนกันนะครับยังดียังเจอผมอยู่นะครับผมแต่คนที่กลับไปแล้วอ่ะใช้เวลาประมาณ 3-4 เดือนถึง 5 เดือนแล้วนะผมบอกนะไม่ใช่ปุ๊บปั๊บได้เพราะว่าผมต้องตามเอกสารให้ใหม่หมดเลย นะครับคนที่อยู่ที่นี่จะง่ายกว่านะแต่คนที่อยู่เมืองไทยต้องรอก่อนนะครับต้องรอก่อนกว่าจะได้เอกสารตัวนู้นกว่าจะได้เอกสารตัวนี้ต้องรอจนเอกสารครบจากนั้นผมจะสามารถที่เดินเรื่องให้ต่อได้นะครับผมต้องตามเอกสารหมดเลยทุกอย่างนะครับไม่ใช่ว่า คุณส่งวันนี้พรุ่งนี้แล้วต้องการเงินทุกอย่างฉันต้องการเงินพรุ่งนี้มันเป็นไปไม่ได้เพราะผมก็ต้องทำตามหน้าที่ของผมผมจะมาเร่งหน่วยข้าราชการที่เฮ้ยยูต้องทำให้เร็วที่สุดตอนนี้นะเพราะว่าลูกค้าฉันไม่มีเงินเป็นไปไม่ได้ อันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะไม่ใช่มาเร่งเร่งเร่งฉันต้องการเงินเงินเงินจ่ายให้แล้วนะฉันต้องการตอนนี้ ที่นี่สวิตเซอร์แลนด์นะครับไม่ใช่เมืองไทยเร่งไม่ได้นะบอกไปก่อนนะอาจจะเขียนจดหมายบอกว่า ขอให้คุณรีบได้ไหมเพราะว่าทางลูกค้าที่เมืองไทยไม่มีเงินแล้วอันนี้อาจจะเขียนให้เขาเข้าใจได้เขาจะทำให้คำแล้วแต่คำนะทางราชการนะไม่ใช่ว่าเร่งมาวันนี้ฉันต้องการเร่งหรือโทรไปโทรไปคุณชัยได้เงินหรือยังอันนี้ก็ไม่ได้นะครับคุณต้องเข้าใจว่าการทำงานของเราเร่งด่วนอยู่แล้ว เราทำให้ทุกอย่างแต่จะมาเร่งวันนี้พรุ่งนี้เงินเข้าเลยอันนี้ไม่ได้นะครับต้องเข้าใจนะ FC ที่เมืองไทยลูกค้าที่เมืองไทยนะครับผม ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวมาบอกว่า ไม่มีเงินแล้วจะกินข้าวแล้วอันนี้ผมก็ช่วยอะไรไม่ได้ นะครับเพราะว่าเราเดินเรื่องเต็มที่นะครับแต่ทุกคนที่มาทำที่ผมเนี่ยก็ จบงานทุกคนอาจจะเร็วอาจจะช้าเพราะว่าต้องเข้าใจว่ามีเอกสารหลายๆอย่างที่ผมต้องเคลียร์นะครับต้องหาให้ได้นะครับใครมีคำถามอะไรครับคุณอรุณสวัสดีครับอยู่ที่เมืองไทยตื่นเช้าจังคุณนกสวัสดีครับคุณพระธาดานะครับสตูเตอร์นะครับ ใครมีคำถามคอมเมนต์ข้างล่างครับผมจะได้ตอบคำถามเลยนะครับผม นะครับ FC ทั้งหลายที่เข้ามานะครับดูไลฟ์สดอยู่เวลาตอนนี้ 20:38 น.นะครับผม มีอะไรถามก็เขียนมานะครับตอนนี้ มาพูดเมาท์มอยกันแล้วก็ให้ความรู้ซึ่งกันและกันนะครับกับ FC ที่นี่นะครับผม สวัสดีครับคุณ ชนทิมนนะครับถูกต้องหรือเปล่าคิดว่าถูกนะ พยายามที่อ่านให้ถูกต้องกับทุกๆคนในห้องนี้ทุกๆคนที่ FC เข้ามานะครับผม ภาษีนะครับบางคนบอกว่าคุณชัยเนี่ยได้เอกสารภาษีมาแล้วเนี่ยต้องจ่ายเลยไหม ยังไม่ต้องจ่าย อันนี้คือประเมินเฉยๆ ประเมินว่าคุณต้องประมาณปีนี้ต้องจ่ายเท่านี้นะ ถามว่าต้องจ่ายไหมยังไม่ต้องจ่ายอันนี้เคลียร์นะตอบไปก่อนนะเพราะว่ามีหลายคนที่มีอายุแล้วล่ะแล้วโทรมาหาผมเพราะตอนนี้ผมก็ให้ถามได้15ทีฟรีใช่ไหมนะโปรโมชั่นใช่ไหมก็ฟรีผมคิดว่าให้ฟรีตลอดแหละ ไม่โปรโมชั่นนะก็คือฟรีใครมีปัญหาเรื่องอะไรก็โทรมาได้เลยให้เวลา15ทีนะครับผม แต่ไม่ใช่เรื่องเงินนะมาขอยืมเงินไม่รับนะ บอกไว้ก่อนไม่ใช่เรื่องเงินนะ <coughs> ไม่ให้ยืมนะครับแต่บนเรื่อง เอกสารต่างๆปรึกษาเรื่องกฎหมายหรือปรึกษาอะไรต่างๆอ่ะเราให้ถ้าผมไม่รู้ผมถามเพื่อนผมต่อแล้วกันโอเคไหมที่คำนักกฎหมายจริงๆนะครับผมอันนี้เคลียร์คุณมิ้นสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามานะครับผม อะไรต่อ คำถามอยู่ข้างล่างมีอะไรบ้างเขียนมาเลยครับผมเขียนมาเลย คำถามครับมีอะไรบ้างครับผม บางคนบอกว่าภาษีมาปวดหัวจังคุณชัยไม่รู้จะทำสวัสดีครับคุณมิ้นครับผม ปวดหัวมากภาษีเนี่ย2021มาแล้วทำไงต่อจะรออะไรอีกนะครับก็ทำสิครับไม่ต้องรอแล้วภาษีมาครบและเอกสารมีอะไรครบบ้างก็คือใบงานถ้าคุณทำงานบริษัทธรรมดาเขาออกใบงานเป็น Lohnausweis ก็คือรวมทั้งหมด12 1เดือนที่1ถึงเดือน12รวมทั้งหมดคุณได้เงินเท่าไหร่โอเคไหมแล้วจากนั้นปุ๊บก็มีของที่ต้องใช้ก็คือธนาคารดอกเบี้ยของคุณต่างๆจากนั้นก็มีอีกอะไรอีก ประกันสุขภาพร่างกายที่เขาส่งมาให้สำหรับภาษีอันนี้ก็สามารถต้องใช้นะค่าหมอค่าฟัน 10% อะไรต่างๆค่าเดินทางอันนี้หักได้แต่ว่าสำหรับคนที่มีรถคนไทยที่มีรถไม่เคยเก็บใบบินเลย รถยนต์เนี่ยแหละหรือมอเตอร์ไซค์เนี่ยไม่เคยเก็บใบบินเลยพอมาหาผมคุณชัยทำภาษีค่ะ คุณเดินทางแบบไหนรถยนต์ค่ะแล้วคุณเก็บใบบินไหมค่าน้ำมันไม่เคยเลยค่ะ แล้วผมจะหักยังไงเนี่ย <laughs> จริงๆมันหักได้มากกว่านั้นค่าซ่อม รถยนต์น่ะก็ไม่ได้เก็บค่ะอ้าว เก็บนะคนที่จะทำภาษีคนที่มีรถยนต์ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับเก็บไว้นะใบบิลค่าซ่อมอะไรต่างๆทุกอย่างครับ เก็บไว้มันหักภาษีได้นะครับผมเคลียร์ไหมทุกคนที่มาหาผมผมถามหมดว่า แล้วค่าน้ำมันนะครับผม ไม่เคยเก็บเลยเดี๋ยวจะเริ่มปีใหม่แล้วค่ะปีหน้าค่อยเป็นเก็บอีกครั้งพอมาปีนี้ปุ๊บยังไม่ได้เก็บอีกแล้วลืมอีกแล้ว นี่ก็เคลียร์ก่อนนะ FC นะว่าการที่เรา ทำภาษีทุกอย่างต้องคิดก่อนทำ อันนี้ผมก็ว่าจริงๆนะว่าเดี๋ยวพี่ปีหน้าพี่เริ่มใหม่นะพี่ปีหน้านี่คือเงินของพี่นะ และพี่จะมานั่งเสียภาษีอีกค่านู้นค่านี้จริงๆมันหักได้มากกว่านี้ โอนเงินให้พ่อแม่ถามแล้วบางคนโอนไป 15,000 20,000 ผมบอกว่าคุณจะโอน 15,000 20,000 หักได้ประมาณ 6,500 เท่านั้นจบมากกว่านั้นหักไม่ได้ตามกฎหมายของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โอเคไหมครับผมไม่ใช่อ้าวคุณชัยนี่พี่หักไปพี่ส่งไปกัน 15,000 ทำไมหักได้ 6,500 เพราะตามกฎหมายที่นี่หักได้แค่ 6,500 แต่ถ้าเป็นลูกที่เรียนหนังสือที่ส่งเสียก็เอาไปสลิปเงินมาว่าแล้วก็ใบยืนยันจากทางโรงเรียนไป ของเขาน่ะว่าส่งเสียค่าเทอมค่าเรียนอะไรต่างๆอันนี้ได้ แต่ค่าพ่อแม่ได้ 6,500 ต่อปีโอเคไหมทั้งบาเซนทั้งซูริกทั้งต่างๆได้เท่านั้นประมาณเท่านั้นเนี่ย โอเคไหมครับผมหนี้สินหนี้สินก็อ๋อนะ หนี้สินก็หักได้นะครับจะเป็นหนี้สินเพื่อนอะไรต่างๆถ้าเราจ่ายเข้าบัญชีเขานะหักได้แต่ถ้าจ่ายเงินสดหักไม่ได้อันนี้ก็ไปคิดดูเองแล้วกันสวัสดีครับคุณไผ่นะครับผม คิดดูเองว่าคุณมิ้นคิดดูถ้าคุณมิ้นเป็นหนี้สินคนสักคนหนึ่งแล้วคุณมิ้นจะเอาเงินสดให้เขาหรือคุณมิ้นจะโอนเงินให้เอาแบบไหนดีกว่า แบบไหนดีกว่าครับ แล้วถ้าโอนเงินสดให้คุณสามารถหักภาษีได้ด้วย แบบไหนดี คิดดูแล้วกันนะครับ คิดดูแล้วกันถ้าใครให้เงินสดไปก็เรื่องของคุณถ้าเจ้าของเงินบอกว่าฉันจะเอาเงินสดอย่างเดียว บอกว่านั้นหนูก็หักภาษีไม่ได้สิเพราะอะไรได้มาหนูก็ต้องให้พี่ใช่ไหมพอนั่นปุ๊บหนูก็หักภาษีไม่ได้เพราะคุณชัยสอนมาบอก <laughs> หักภาษีไว้ก่อนเพราะอะไรได้เราไปหักเขา500ใช่ไหมก็ได้เราก็เหลือน้อยกว่าเก่าใช่ไหมเรามาหักภาษีของเราได้ต่อแต่ว่าต้องโอนเข้าบัญชี นะครับผมโอนเข้าบัญชีอย่างเดียว คนทุกคนที่เข้ามาดูผมเนี่ยมีความรู้ เพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับพอเขาเข้ามาปุ๊บเขาถามแล้วว่า อย่างน้อยเราก็ได้เข้ามาข้างใน ใน Facebook ของคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ก็ได้ความรู้กลับไปอย่างน้อยบางครั้งเรา สงสัยข้อนู้นข้อนี้อ่ะมาถามคุณชัยก็ได้15 นาทีฟรี สงสัยข้อนู้นเข้าไปดู YouTube ซิหรือถ้าไปดู Facebook ของผมไลฟ์ว่าผมวันนั้นผมพูดอะไรบ้าง ก็เข้าไปดูว่าเขาสอนอะไรบ้างเขาพูดอะไรบ้างที่มีสาระความรู้สำหรับคนไทยที่อยู่ต่างแดนหรืออยู่ที่เมืองไทยเหมือนกันนะครับผมอยู่เมืองไทยตอนนี้ลูกค้าผมก็เยอะเยอะมากทั้งพัทยา เมืองภูเก็ตก็มีนะแล้วก็แถวแถวอีสานก็เยอะนะครับเข้ามาหาผมแล้วเพราะว่าผมเอาถูกกว่าคนอื่น ผมบอกผมลูกค้าผมคุณชัยทำไมที่เมืองไทยก็แพงอ่ะ ก็คือปัญหาเขาจะเอาแพงคุณจะจ่ายเขา 2-3 แสนก็แล้วแต่คุณหรือคุณจะเอาให้เขาก้อนเดียวโดยที่คุณไม่ต้องจ่ายก็แล้วแต่คุณแต่ผมเนี่ยประมาณ 1,000 799 ประมาณนี้ที่ผมเอาประมาณ 60,000 กว่าบาทไม่ถึง 70,000 หรอกประมาณนี้ไม่ต้องให้ดอกเบี้ยไม่ต้องผมไม่กินเปอร์เซ็นต์ผมอะไรทั้งสิ้นผมกินเท่านี้พอแล้วผมกินน้อยแต่กินนานดีกว่าอันนี้ผมสบายใจแล้วลูกค้าบอกว่าเหมาไหมคะก็คือเหมาแล้วแหละจบ ไม่ต้องทำอะไรแล้วผมจัดการหมดเลย ถามว่าผมได้กำไรไม่ได้เยอะแล้วครับคุณ ก็ช่วยกันไปคนไทยด้วยกัน นะครับ มันก็พออยู่พอกินอ่ะพอเราได้มาก็ต้องจ่ายค่านู่นค่านี้ค่านี่ผลสุดท้ายก็ได้ไม่ค่อยเยอะค่าเดินทางก็ที่สวิตเซอร์แลนด์ก็แพงเหมือนกันนะ พรุ่งนี้ผมก็ต้องเดินทางตั้งแต่เช้าเหมือนกันเพราะเดินเรื่องเอกสาร ให้คนไทย 91,000 พรุ่งนี้ต้องเดินให้เขาเนี่ยเขาอยู่เมืองไทยรอเงินตัวนี้อยู่ นะครับ 91,000 พรุ่งนี้นะผมต้องเดินเรื่องให้เขาเนี่ย เสียงขาดขาดหายหายเลยครับผมได้ยินไหม ชัดเจนไหมครับ check one check one ชัดหรือเปล่าครับคนอื่นได้ยินชัดไหม ถ้าชัดนะขอเลขหนึ่งมานะครับผม หรืออยู่ที่เน็ตของคุณคุณไผ่ บางครั้งเน็ตผมก็เน่าเหมือนกันนะ ชัดใช่ไหมครับผม ดีงามเก่งที่สุดค่ะโอ้โหคุณ ชัดคุณไผ่เช็คเน็ตของคุณนะ พรุ่งนี้ก็ไปเดินเรื่องให้ FC ของผมครับที่อยู่เมืองไทยก็เดินได้ประมาณ 3-4 เดือน 4 เดือนละ4 เดือนละเพราะว่าเขากลับเมืองไทยไม่เอาเงินออกไปเลย พอผมเช็คดูหมดแล้วก็ประมาณ 91,000 ประมาณนี้ นะครับผมพรุ่งนี้ต้องเคลียร์ให้เขาและค่าทำงานผมไม่ได้แพงเลย เขาได้90เฮ้ยมาบอกคุณหารก่อน 91,000 91,000 คูณไป35 3,108,000 3,108,000 85,000 บาท ขอบคุณมากครับผมแล้วค่าทำงานผมประมาณเท่าไหร่ 2,000 2,000 กว่าหรือ 3,000 ประมาณเพราะว่าเอกสารเขาเยอะมากเขาไม่เคยทำอะไรเลยนะครับผม เนี่ยเขาได้ไป3 ล้านกว่าใช่3 ล้านผมได้ประมาณค่าทำงานผมประมาณมากสุดของผมประมาณ 3,000 ประมาณนั้นอ่ะ คุณคิดดูเขาได้3 ล้านผมได้แค่ 3,000 <laughs> ผมเดินเอกสารเดินเรื่องพรุ่งนี้ผมก็ต้องเดินทางไปตอนเช้าอีก เดินทางไปตอนเช้าให้เขาอีกไปเอกสารต่างๆนานาอันนี้คือผมพูดไม่ได้ว่าอะไรเอกสารอะไรบ้างนะครับของลูกค้าแต่คุณคิดดูนะเขาได้3 ล้านผมได้แค่ 3,000 แฟรงค์ประมาณ100,000คิดตีไปแสนนิดๆนะครับ นั่นแหละคุ้มไหมล่ะ <laughs> และค่าเดินทางของสวิตเซอร์แลนด์มันก็แพงด้วยพรุ่งนี้ผมต้องไปแต่เช้าเลยเดินเรื่องกับเขาอีกนะครับผมเขาว่ามีใบมอบอำนาจทุกอย่างหมดแล้ว เขาก็อนุมัติเรียบร้อยหมดแล้วแต่ว่าพรุ่งนี้ผมต้องเซ็นให้เขาไปดูเอกสารให้เขาก็ผมเป็นคนเซ็นให้ได้แต่เงินเนี่ยเข้าบัญชีเขาไม่เข้าบัญชีผมนะผมบอกไว้ก่อนใน FC ทุกอย่างนะครับผม เงินที่ลูกค้าจ้างผมมานะครับ ผมทำให้เต็มใจทำด้วยใจทุกอย่างเงินเข้าบัญชีที่ เมืองไทยหมดนะครับไม่ได้เข้าบัญชีผมนะอันนี้ขอบอกไว้ก่อนนะ คุณปราภัยชิตบอกว่า ดูเยอะเนาะแต่ ที่นี่น้อยมากสำหรับใช้1 เดือนโอ้โห3มันก็ประมาณ 91,000 ก็เยอะมันตั้งตัวได้ที่เมืองไทยนะ มันก็ตั้งตัวได้ที่เมืองไทยนะครับผม สำหรับผมนะถ้ารู้จักใช้เงินนะตั้งตัวได้ละ3 ล้าน อยู่จนตายอ่ะถ้าคุณรู้บริหารเงินนะครับผม เนาะ อันนี้ก็คือข้อมูลพวกนี้ก็ต้องเคลียร์ตัวนี้อีกนะครับผม บางคน ก็ใช้เงิน20 ล้านแป๊บนึงก็หมดนะครับมีลูกค้าผมเหมือนกันอยู่ไม่ถึง6 เดือน อยู่ไม่ถึง6 เดือนก็หมดนะฮะ20 ล้านบาท <laughs> มีลูกค้าผมก็มีครับอยู่ไม่ถึง6 เดือน20 ล้านเกลี้ยงไม่เหลือผมเดินเรื่องให้ทุกอย่างครับ พอแกหมดเงินแล้วแกก็อยากกลับมาอยู่ที่นี่แกจะเริ่มต้นชีวิตใหม่บอกคุณพี่20 ล้านบาทเยอะมากนะแต่คุณพี่เนี่ยเกลี้ยงเลยให้ชาวบ้านหมดนะให้ญาติพี่น้องหมดเลยซื้อรถซื้อบ้านซื้อนู่นซื้อนี่ไม่เหลืออะไรเลยพอไปขอน้องชายน้องชายก็ไม่ให้แล้วพอขอญาติพี่น้องขอเงินหน่อยได้ไหมค่าตั๋วเครื่องบินเขาไม่ให้เลย สุดยอด ความเป็นคนนะครับผม โอเคไหม ประมาณนี้แล้วกันนะครับ FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาเมาท์มอยประมาณนี้นะ สำหรับคนที่นะครับผม อยู่หลวงนะครับผมพออยู่หลวงปุ๊บเนี่ยแล้วโอนเงินเข้าไปที่เมืองไทยเนี่ยโดยที่ใช้ชื่อของตัวเองอ่ะพอหลวงจับได้ปุ๊บคุณต้องใช้หนี้คืนนะครับผม คุณดวงสมรบอกว่าจริงค่ะคนที่เมืองไทยช่วยใช้เงินหมดเกลี้ยงค่ะ โอ้โหคุณ บ้าไปแล้วอย่างนั้นมันเป็นจริงๆครับ ผมเดินเรื่องประมาณ3 เดือนกว่านะครับ3 เดือนทุกอย่างเขาออกไปอยู่เมืองไทย ขายทุกอย่างหมดเลยที่สวิตที่เขามีขายทุกอย่างหมดเลยผลสุดท้ายพอขายเรียบร้อยหมดแล้วปุ๊บ เมืองไทยใช้เกลี้ยงเลยไม่เหลือ นะครับผม ใช้เกลี้ยงเลยไม่เหลือไม่เหลือเงินไม่เหลือเงินตอนนี้ก็ พอแกจะกลับมาอยู่ที่นี่แกจะบอกว่าคุณพี่ถ้าจะกลับมาอยู่ที่เนี่ยมันต้องมี ยังไงอ่ะต้องหาที่ลงให้ได้นะแล้วก็ หาที่ลงก่อนเพราะแกถือพาสปอร์ตเนี่ยต้องหาที่ลงให้ได้แล้วแกจะมาอยู่ลงที่นี่ไม่มีใครเอาแกแกบอกไม่มีเงินไม่มีใครเอาแกเลยไม่มีทุกอย่าง เงินที่เมืองไทยก็ไม่เหลือแล้วอยู่ประมาณ 200,000 เอง 300,000 เองประมาณนี้บอกโอ้ตั้ง20 ล้านเหลือแค่ 2-3 แสนคือผมคิดว่าคนไม่เคยจับเงินใช้เงินไม่เป็นหรือเปล่าพอมันได้เงินปุ๊บเงินมันร้อนบอกเฮ้ยร้อนร้อนต้องให้คนอื่นไปหมดเลยเหรอทำไมไม่เก็บทำไมไม่ทำแบบว่าขายหมูปิ้งก็ได้เฮ้ยหมูปิ้งแพงไปขายอะไรก็ได้ที่คุณชอบนะแต่อย่าลงทุนเยอะสักแสนนึงพอแล้วนะครับแล้วก็อยู่บ้านธรรมดา ซื้อบ้านสักหลังนึงแบบธรรมดาธรรมดาอยู่เงี้ยโอเคแล้วแต่ว่าไม่ใช่ว่า ญาติพี่น้องมาปุ๊บเธออยากได้อะไร พี่ผมไปเอาบ้านไปค้ำไว้ที่ธนาคารต้องมาจ่ายให้ผมหน่อยสิอย่างงู้นใจดีให้ไปคนนี้ให้ไปคนนี้ให้ไปใครอยากได้บ้านก็ให้ไปใครอยากได้รถก็ให้ไป เงิน20 ล้านแป๊บนึงก็หมดนะครับผม หมด นะครับผม นะคนพออีกอย่างนึงอันนี้ไม่เท่าไหร่หรอกอีกคนนึงได้ประมาณ 200,000 กว่าเล่นการพนันหมดเกลี้ยงเลยอยู่ที่สวิสเนี่ย นะครับเล่นคาสิโนเกลี้ยงทุกอย่าง ไม่ถึงอันนั้นยาวหน่อยประมาณ7 เดือนนะ หมดเลยทุกอย่างไม่เหลือคาสิโนคาสิโนคาสิโนผลสุดท้ายก็ ไปตายแค่คาสิโนไป <laughs> บางคนก็ติดจริงๆนะคาสิโนจนเขา ผมเสียดายเงินนะ ผมเสียดายเงินตั้ง200,000 กว่าพอได้มาปุ๊บเนี่ยบอกโอ้โหแบบว่า เยอะมาก เล่นจนเกลี้ยงไม่เหลือไม่เหลือทุกวันนี้อยู่หลวงอยู่ไหนอยู่หลวง หลวงเลี้ยง <laughs> จากคนที่มีเงิน200,000 กว่า นะครับถ้าใครมีเงิน200,000 กว่าโอ้200,000 กว่ามันเยอะนะ ทำอะไรสักอย่างก็ได้นะครับผม เนาะทำนู่นทำนี่ได้นะแต่บางคนไม่รู้ค่าของเงินนะมันร้อนเกินไปเปล่าผมไม่รู้เงินมันร้อนยังไงถ้าผมมีเงิน200,000 กว่าโอ้ ทำอะไรดีนะ ก็คงจะเก็บไว้นะครับแล้วก็ทำงานต่อไปเรื่อยๆสะสมจนแก่ไว้เท่านั้นเองดีที่สุดแล้วก็อาจจะเที่ยวมากกว่าเก่า นะครับผมตอนนี้คงไม่ลงทุนอะไรทั้งสิ้นนะยังอยู่เฉยๆนะธุรกิจยังไม่ดีนะครับผม เรียนเนาะ โอเค FC ทุกท่านที่เข้ามาชมรับชมนะครับวันนี้ก็มาเมาท์มอยมาพูดให้ความรู้ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังสวัสดีครับ